วันนี้ไข่มุกจะพาไปเปิดมุมใหม่กันที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่ทางเข้าค่อนข้างลึกลับพอสมควร แต่เข้ามาแล้วรู้สึกได้ถึงความ homey เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนเลยค่ะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียจากคาเฟ่แห่งนี้กลับไปสร้างมุมใหม่ๆในบ้านแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ใครอยู่กับพี่เจ๋งและก็พี่พลอยนะคะ เจ้าของ PLOY'S HOME CAFE แห่งนี้นั่นเอง จุดเริ่มต้นของการแบบมาเป็นคาเฟ่ที่อยู่ข้างบ้านแบบนี้คืออะไรเหรอคะ
เดิมทีเราอยู่บ้านจัดสรรพอเรามีลูกสาวอะค่ะเราก็เลยอยากให้เขาได้มีพื้นที่สีเขียวแบบได้ใกล้ชิดธรรมชาติได้มีพื้นที่วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรามีที่ดินผืนนี้อยู่แล้วก็เลยมาสร้างบ้านแล้วก็ต่อเติมเป็นโซนคาเฟ่
อ๋อค่ะ แล้วคอนเซปต์ในการออกแบบตัวคาเฟ่ล่ะคะมีคอนเซปต์ยังไงบ้าง
จริงๆเรามองคอนเซปต์ของตัวบ้านไว้ก่อน เหมือนเราวาดรูปในตอนเด็กๆว่ามันจะเป็นจั่วคล้ายๆนอร์ดิก
อืม อา
แล้วก็มียื่นออกมาตรงข้างๆให้มันเป็นหน้าต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีชานข้างๆบ้านเอาไว้ทำกิจกรรมก็เลยคิดว่ามันควรจะเป็นแบบ homey ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่ามีตัวบ้านมาก่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำคาเฟ่ก็อยากได้คาเฟ่สไตล์แบบ
ใช่
ใช
homey
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
่ครับให้มันดูรู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้น
อืม น่ารักมากอ๋ออันนี้คือตัวชานบ้าน
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าตอนแรกมันเป็นแบบทางเดินลงมา
ใช่ ใช่เดินลงมาแล้วก็มานั่งรับลมกันตรงนี้ตอนแรกมันจะเป็นโล่งๆค่ะใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวประตูก็คืออยู่แบบนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่มีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอเราทำคาเฟเราก็เลยเหมือนปิดประตูเพื่อกั้น
แต่อ๋อ
space บ้านกับคาเฟอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศคือน่ารักมากๆและที่สำคัญคือมี item ต่างๆที่ไข่ไม่ได้เห็นนานมากมีกระเป๋าจาขอบมีแบบวิทยุอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้การตกแต่งเป็นสไตล์อะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็จะออกแนวเหมือนวินเทจนิดหน่อยแล้วก็ cozy ทำให้รู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนเป็นเป็นบ้านของเขาจริงๆเป็นบ้านของเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ทีนี้พอมันมีสไตล์แบบวินเทจ cozy การเลือกเฟอร์นิเจอร์คือต้องเลือกใช้ยังไงเหรอคะ
ค่ะ
เป็นคนชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้เฟอร์นิเจอร์เก่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ๋อส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างตัวเฟอร์นิเจอร์นี่คือหาซื้อมาจากไหนเหรอคะ
ตามร้านมือสองญี่ปุ่นนะครับ
โซฟาเดิมนี่ก็คือแบบนานมากตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กๆเลยแล้วก็เอาไปหุ้มหนังใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
โอ้แล้วก็รูปภาพตรงนี้คือทำเองเหรอคะ
ตัวนี้ก็มือสองญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
อ๋อเพราะไข่อะไม่เห็นงานแบบถักๆแบบนี้มานาน
ใช่
ใช่ๆผมเห็นแล้วมันน่ารักดีผมก็เลยซื้อเลือกซื้อมาแล้วหลังจากนั้นมันก็ตามมาด้วยภาพอื่นๆที่มันเป็นรูปทรงบ้านนอร์ดิก
แล้ว อืมอ๋อ เป็นทรงบ้านด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็คล้ายๆกับบ้านที่เราเห็นกันอยู่ตัวบ้านจริงๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ให้มันแบบเล่าถึงตัวบ้านไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลย แล้วอย่างนี้อะค่ะเวลาแบบมันมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเลยใครอยากรู้ว่ามันมีเทคนิคในการแบบว่าจัดเรียงเฟอร์นิเจอร์ไหมคะหรือว่าแบบใช้สอยพื้นที่ยังไงให้แบบว่าเกิดประโยชน์สูงสุด
ถ้าเกิดเดินเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็จะเจอบันไดนั่งเล่นพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอเดินมาก็จะเจอแบบโซฟาโต๊ะกินข้าวด้านหลังนั่นก็จะเป็นบาร์เคาน์เตอร์เอาไว้ทำกาแฟการจัดวางก็จะประมาณนี้
ค่ะ อืม อืม ก็คือตั้งใจให้แบ่งให้มันเป็นโซนๆ
ใช่
ใช
อีกทีห่นึ่ง
ครับ
เหมือนแบบด้านหลังมันก็จะใกล้กับทางขึ้นบ้าน คือบางทีแบบเวลาเราทำอะไรเราก็แบบขึ้นไปใช้ครัวบนบ้านอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมก็คือแบ่งโซนให้สะดวกกับเราด้วย
ใช่ให้สะดวกกับเราด้วยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วไข่อะสังเกตว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยคือผ้าม่านเยอะมาก
ชอบความเป็นลายดอก
อ
ชอบความ
งานปัก
ืม
ใช
งานปั่ก งานถักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็คือชอบงานแบบ handmade งาน craft
ชอบ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
รวมถึงแบบรูปภาพก็ต้องเป็นแบบ craft ด้วย
ครับด้วยครับ
<laughs>
ของตกแต่งของที่เนี่ยค่ะมีชิ้นไหนไหมคะที่ชอบที่สุด
ถ้าชอบที่สุดของผมก็จะเป็นตัวรูปบ้านเนี่ยครับผมเป็นงานปักไปเจอแล้วเรารู้สึก
อ๋อ ชอบ
ชอบมันเลยแล้วก็หยิบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วมีไหมคะแบบว่าของที่พอเอามาติดแล้วรู้สึกว่าตอนแรกไม่มั่นใจว่าแบบจะอยู่ได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอเอามาติดแล้วกลายเป็นว่าอุ๊ยดีสวยเฉยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ ของกระจุกกระจิกที่เราสะสมมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเราก็แบบเอามาวางอย่างแบบที่เห็นพวกแบบตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยอย่างแบบกระเป๋าจาขอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
มันก็ใช้ตั้งแต่เด็ก
คือแบบ ใช่เป็นของที่เราใช้จริงๆที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็กจริง
แล้วก็โซนเนี้ยไข่สังเกตว่าจริงๆแล้วอ่ะของตกแต่งคือเยอะมากตรงนี้คือแบบจัดเต็มสุดๆนะคะเวลาคนเข้ามาเขาก็จะเข้ามาสั่งน้ำเครื่องดื่มกับขนมตรง
ๆใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี้โซนข้างในก็จะเป็นโซนที่พี่พลอยบอกว่ามันเชื่อมกับตัวบ้านแล้วเราก็จะแบบทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็ขนมทำเองด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ทำเองด้วยค่ะ
แปลว่าแต่ละวันเมนูเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนนะคะก็คือแล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างตัวที่ยืนพื้นก็จะเป็นสโคนงาขี้ม่อนตัวนี้ให้
อืม อืมเพราะว่าปกติไข่ไม่ค่อยเห็นเขาใช้งาขี้ม่อนกับสโคนเท่าไหร่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นอีกโซนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าคาเฟ่ใช่ไหมคะแบบนี้ทำไมถึงเลือกที่จะสร้างโซนข้างนอกเพิ่มมาด้วยเหรอคะ
นอกจากที่ว่าจะให้ลูกค้ามานั่งเพิ่มพักผ่อนนะคะเพราะว่าเหมือนอย่างที่เห็นคือข้างในมันพื้นที่จำกัดเนาะเราก็เลยสร้างตรงนี้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบเราอยากสร้างให้ลูกมีพื้นที่ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตั้งชื่อกันเล่นๆว่าบ้านหมิงหมิงก็คือชื่อลูกสาว
อ๋อก็คือเป็นบ้านของเขา
ให้เขาใช่ให้เขาแบบมานั่งทำกิจกรรมกับเรามารดน้ำต้นไม้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นแบบเหมือนพื้นที่กิจกรรมของเขาไปด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เลย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่ไข่มาถึงที่นี่นะคะ ก็คือรับรู้ถึงความแบบ homey ความอบอุ่น แล้วก็มีความแบบน่ารักวินเทจแบบที่พี่ๆเล่ามาเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไข่รู้สึกประทับใจมากๆนั่นก็คือความชอบที่ถูกเอามาแบบรวมกันในที่เดียว แต่ว่ามันดันกลมกลืนกันมากๆเลยค่ะ อย่างโซนข้างนอกก็ทำให้รู้สึกว่าเราแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติเหมือนที่พี่ๆทั้งสองแบบอยากให้เป็นเลย แล้วก็สำหรับพี่ๆค่ะอยากรู้ว่ามุมใหม่ในการมาทำคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ มีมุมใหม่ๆอะไรบ้างเหรอคะ
พอเรามาทำคาเฟที่บ้านใช่ไหมคะมุมมองชีวิตของเรามันก็เปลี่ยนไปคือเมื่อก่อนเราต้องแบบไปทำงานนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยคือเราแบบสามารถทำงานที่บ้านได้แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเราก็ได้เห็นเขาเติบโตไปด้วยไปพร้อมๆกับร้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม สำหรับใครที่อยากหาคาเฟ่บรรยากาศชิลๆนะคะ นั่งดูวิวแล้วก็รับลมเนี่ยไข่รู้สึกว่า PLOY'S HOME CAFE เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลย แล้วก็หวังว่าที่นี่จะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยได้ไอเดียไปปรับใช้ในบ้านนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจ๋งกับพี่พลอยมากๆนะคะที่มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมเปิดมุมใหม่กับพวกเราชาวบ้านและสวนทีวีค่ะ